ครับวันนี้นะครับก็ขอพูดขอคุยกันหน่อยนะสำหรับการใช้รถปิ๊กอัพการออกกฎหมายแบบนี้เป็นการแกล้งคนจนหรือเปล่า การนั่งกระบะนี่โอ้เขานั่งกันมาเนิ่นนานเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีนะครับแล้วปัจจุบันนี้รถที่ออกมาก็บอกว่า ทำแคปออกมาเพื่อให้คนได้นั่งในแคป นอกจากคนขับคนที่นั่งข้างคนขับแล้วนั่งในแคปได้อีก สองคน รถปิ๊กอัพถือเป็นรถครอบครัวถือเป็นรถคนจน การออกกฎหมายอย่างนี้เป็นการกลั่นแกล้งคนจน แล้วคิดดู รถอื่นๆเช่นรถนักเรียนทำยังไงรถปิ๊กอัพที่เคยรับนักเรียนอยู่แล้วรถสองแถวทำยังไงการออกกฎหมายแบบนี้คนที่ออกกฎหมายนี่ผมว่ามันสิ้นคิดปัญญาอ่อน การแก้ปัญหาต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเช่นการสอบใบขับขี่ต้องเข้มงวดกวดขันแล้วต้องไปเทส ไปทดสอบการขับรถจริงๆการขับรถขึ้นเนินการขับรถเข้าซอกเข้าซอย การถอยหลังการเบี่ยงการเบียด ดูซิทำได้จริงหรือเปล่าก่อนที่จะออกใบขับขี่ให้นี่หนึ่งการออกใบขับขี่ต้องเข้มงวดสองการตรวจสภาพรถ เดี๋ยวนี้ให้เอกชนตรวจมันก็โอ้ไปทำอะไรก็แก๊กก็แก๊กเสร็จ ขูดหมายเลขเครื่องหมายเลขชัสซีอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็เอาใบนั้นแนบปุ๊บอ่าไปยื่นที่ขนส่งนี่ ต่อภาษีได้แล้ว สังเกตว่าการตรวจสภาพรถไม่ได้มีประสิทธิภาพเลย ระบบไฟตรวจสิไฟเลี้ยวติดไหมไฟเบรกติดไหมไฟถอยหลังติดไหมไฟหน้าสูงเกินไปไหม ไม่ได้มีการทำการเช็คเบรกเช็คคลัตช์การตรวจสภาพโดยรอบรถบางคันนี่ผมเห็นไปตรวจสภาพนี่นะไอไอกันชนก็จะหลุดอยู่แล้วนะไอไอด้านข้างเนี่ยคิ้วด้านข้าง ก็จะหลุดไอกันชนด้านหน้าก็เอียงเอียงเยเยไฟก็แตกข้างนึง มันก็ยังผ่านการตรวจสภาพเห็นวิ่งอยู่บนท้องถนนเต็มไปหมด แล้วไฟรถบางคันก็สีเขียวสีแดง เนี่ยผิดกฎหมายทั้งนั้นแต่ไม่บังคับใช้แล้วก็สาเหตุของอุบัติเหตุเนี่ย ไม่ได้มาจากรถครับมาจากคน ส่วนใหญ่เลยเนี่ยมาจากคนขับเพราะฉะนั้นต้องไปเข้มงวดเรื่อง วินัยจราจร เรื่องของคนขับคนขับต้อง มีวินัยแล้วก็การออกใบขับขี่ต้องเข้มงวดสังเกตว่าการขับรถในปัจจุบันเนี่ยวัยรุ่นวัยรุ่นนี่ก็ใช้รถกันได้แล้วใช้กันเกลอเลยแล้วขับรถอันตรายมาก อย่างนี้เลยนะฮะซิกแซก นี่แหละสาเหตุของอันตรายแล้วสงกรานต์เนี่ยสงกรานต์หรือว่า เทศกาลต่างๆเนี่ย คุณปิดไฟแดงปิดไฟแดงแล้วเพื่อให้รถวิ่งเร็วขึ้นเมื่อรถวิ่งเร็วขึ้นก็จะอันตรายขึ้น นะครับแล้วก็การที่รถ ถนนสายเอเชียนี่มีสามเลนวิ่งสี่เลนห้าเลนเลยเต็มเลย ใหญ่มาขนาดนี้เลยแล้วพอไปเจอสะพานหรือไปเจอเหตุอะไรปุ๊บมันก็จะแคบลง แล้วมันก็จะทำให้รถติดแต่ถ้ารถที่วิ่งตามกันไปอย่างนี้นะ ใช้เวลาไม่นานนะ ถึงรถจะวิ่งความเร็ว เจ็ดสิบ แปดสิบ ก็ใช้เวลาไม่นาน แต่ถ้าคุณไปวิ่งไปเลยห้าเลนแล้วไปเหลือสองเลนมันติดแล้วมันเครียดคนมันเครียด เพราะฉะนั้นเนี่ย ไปกวดขันเรื่องกฎหมายการขับรถแซงซ้ายมาฟืดแล้วปาดเข้าฟึบแซงขวาปื๊ดปุ๊บแล้วปาดเข้าไอ้นี่แหละตัวอันตรายนี่ไปไปเข้มงวดตรงนี้ วิธีการไม่ได้ยากเลยนะฮะคุณตั้งจุดไว้เป็นจุดๆแล้วคุณก็ใช้วิทยุเนี่ยวอคุณตั้งด่านสกัดด้านหน้านะ แล้วคุณที่เห็นพฤติกรรมว่ารถคันไหนขับแซงซ้ายขับปาดไปปาดมาเนี่ยคุณก็ไปรอจับเอาด้านหน้าจับแล้วยึดรถเลยนี่อย่างนี้ดีกว่า แล้วประการที่สองคุณต้องใช้เทคโนโลยีคุณใช้โดรนบินเลยนะฮะบินฟืดแล้วคุณก็ดูว่า ถ่ายรูปมารถคันไหนนี่ มีพฤติกรรมที่สุ่มเสี่ยงจะเกิดอันตรายจับครับ สามก็คือ ใช้เฮลิคอปเตอร์เลยนะฮะบินแล้วก็ใช้ประกาศลงมาเลยรถคันไหน หมายเลขทะเบียนอะไรสีอะไรจอดด้านหน้าเลยอะไรอย่างนี้นะ คุณต้องต้องใช้สมองหน่อยนะคุณไม่ใช่ว่าอึกอักอะไรมาเนี่ยคุณขับแต่รถเก๋ง คุณมาออกกฎหมายว่าเอ้ยห้ามนั่งปิ๊กอัพห้ามห้ามนั่งแคปห้ามนั่งกระบะท้าย บ้าหรือเปล่า บ้า หรือเปล่า บ้าหรือเปล่า